เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
นางตติยา ใจบุญ ดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเผยแพร่ทางการศึกษา จบมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี จังหวัดอุตรดิตถ์ ปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาธรณีวิทยา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปริญญาโท วิทยาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาธรณีวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประสบการณ์ที่ผ่านมา ฝึกอบรมด้านการผลิตสื่อการสอนวิทยาศาสตร์สำหรับการศึกษานอกโรงเรียน จัดโดยยูเนสโกที่เมืองบันดุง ประเทศอินโดนีเซีย ฝึกอบรมการสอนวิทยาศาสตร์และการผลิตสื่อการสอนวิทยาศาสตร์ จัดโดยสถาบันครูแห่งพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ เอ็กซ์โพเรนทอเรียม แห่งเมืองซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา ฝึกอบรมการจัดนิทรรศการและการจัดกิจกรรมการศึกษา จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ไซเอนส์นอร์ท เมืองซัดบิวรี แคนาดา ศึกษาดูงานการจัดศูนย์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ และพิพิธภัณฑ์อื่น ๆ ที่ประเทศสิงคโปร์ เกาหลี ญี่ปุ่น เวียดนาม กัมพูชา เมียนมา สหราชอาณาจักร สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และสาธารณรัฐประชาชนจีน และปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาและท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
นางสิริกาญจน์ จันทรสงฆ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ กศน.อำเภอระแงะ จบมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยครูสงขลา ปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ประสบการณ์ที่ผ่านมาเริ่มต้นเป็นเจ้าหน้าที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส ปี 2537 อาจารย์ 1 ระดับ 6 กศน.จังหวัดนราธิวาส และในปี 2548 ได้เริ่มเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอสุไหงปาดี ปี 2551 เป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอตากใบ ปี 2557 เป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยี่งอ และในปี 2557 ได้เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา ในปี 2557 ถึง 2558 เป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยี่งอ ปี 2558 ถึง 2560 เป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสุไหงโกลก และในปี 2560 ถึง 2564 เป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอระแงะ
ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน จากวันแห่งการเริ่มต้นสู่วันสุดท้ายแห่งการจากลา คืนวันที่ผ่านพ้นคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจจากการงานช่วยสร้างประสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จักกัน แปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์ จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ แต่เมื่อกาลเวลาหมุนไป ทุกสิ่งล้วนแต่ต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ คือความทรงจำที่งดงามระหว่างเรา ชาวกศน. ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จ เป็นก้าวที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง ชาวศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละ และสิ่งเหล่านี้จะยังอยู่ในใจพวกเราตลอดไป